สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องกินเที่ยว by แม่ปูนะคะอ่า อี พี นี้พี่ว่าแม่ปูเนี่ยไป F น้ำยำของ After Yum มานะคะ เดี๋ยวจะลองมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าระหว่างทำเองกับที่ร้านรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เพราะปกติเนี่ยไปพัทยานะคะเอ่อรอบ มีแม่ปูไปรอบเอ่อเมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะ สั่งไปตอนประมาณหกโมงครึ่งอะค่ะ คือร้านทางร้านบอกว่า ยำหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบโอ้ยังมีความอยากก็เลยแบบเขาเปิดให้ไลฟ์ตอนไลฟ์สดใช่ไหมคะให้ F แม่ปูก็แบบเข้าไปเลยค่ะ F ระบบระบบของเขาบอกเขาทดลองระบบนะด้วยการแบบขายกระเทียม <laughs> แม่ปูก็อยากทดลองระบบการ F ของแม่ปูเหมือนกันก็แบบได้กระเทียมมานะคะ กระเทียมสี่กระปุกก็ได้ได้มาด้วยนะคะ เสร็จแล้วตอน F เนี่ยจริงๆแม่ปูกะจะจะซื้อน้ำยำขวดนึงแล้วก็ปลาร้าขวดนึงแต่ตอน F อะค่ะน้องเจ้าของเพจบอกว่าคือถ้าไม่ดูดให้รอนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบอยากได้อะค่ะเพื่อนเราเรา F ไปแล้วเอ๊ะทำไมมันยังไม่แบบออเดอร์ยังไม่มาสักทีทำไมไม่ดูดของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ F ไป F ไปนะคะปรากฏว่าได้มาแบบน่าจะประมาณหกขวดนะคะเพื่อนๆน่าจะทานได้อีกหลายวันเลยนะคะก็คือถ้าใครไป F น้ำยำของ After Yum นะคะให้เชื่อน้องๆเจ้าของเพจนะคะว่าหลังจาก F แล้วรอให้มันดูดนะคะไม่งั้นก็จะเป็นอย่างแม่ปูเนี่ยค่ะกะว่าจะซื้อแค่สองขวดปรากฏว่าได้ทั้งกระเทียมได้ทั้งน้ำยำนะคะน้ำยำน่าจะสามน้ำแล้วก็ปลาร้าน่าจะสองอะค่ะก็คือเอ่อ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปูจะลองมาดูว่าเดี๋ยวอันนี้ตอน F ไปก็จำไม่ได้แล้วค่ะว่าพิมพ์อะไรไปบ้างในกล่องนี้น่าจะเป็นน้ำยำนะน่าจะเป็นน้ำยำอีกสองนะแม่ปูว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จำไว้นะคะเพื่อนๆตอน F ในเพจของ After Yum ตอนเขาไลฟ์สดเนี่ยถ้า เจ้าของร้านบอกว่ารอก่อนนะคะเดี๋ยวมันดูดก็คือให้รอนะคะอย่าพิมพ์ซ้ำเข้าไปมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างแม่ปูเนี่ยค่ะมาเยอะแยะเลย นะคะ นี่ อันนี้ก็ยังเปิดไม่แน่ใจ F จนจำไม่ได้ค่ะว่าตอน F F อะไรไปบ้าง ขนาดตอน F นะคะสามีโทรมา วันนี้วันนี้มีอะไรทานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ปูก็บอกว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอ F ขอ F ก่อน ปรากฏว่านี่เลยมาเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันดูนะคะว่า จาก ร้านยำชื่อดังของพัทยามาทำทานเองนะคะรสชาติจะเป็นยังไงจะเหมือนกันไหมปรากฏว่าในนี้เป็นอะไร อ๋อเป็น เป็นน้ำน้ำยำอีกหนึ่งขวดแล้วก็ปลาร้าอีกหนึ่งขวดค่ะแต่เขาแพ็คมาค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยว หลังจากนี้นะคะแม่ปูจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า น้ำยำของ After Yum ยำเองแล้วจะอร่อยอย่างที่ After Yum เขายำที่ร้านหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ นี่นะคะวันนี้ก็คือที่พี่ปูจะยำของน้ำยำ After Yum ก็แม่ปูเตรียมนะคะก็คือกุ้งนะคะก็แม่ปูก็ลวกไว้เสร็จเรียบร้อยปลาหมึกก็ลวกแล้วนะคะมีกุ้งมีปลาหมึกมีลูกชิ้นปลามีไข่แดงนะคะแล้วก็หมูยอนะคะ ทุกอย่างนี้แม่ปู ทำความสะอาดลวกไว้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปยำกันเลยค่ะ มาลงมือยำกันเลยนะคะ แม่ปูก็จะใส่นะคะ นี่ค่ะ พริกนะคะ ชอบแม่ปูชอบทานเผ็ดนะคะก็ใส่พริก ช้อนครึ่ง เยอะอยู่นะคะเนี่ยพริกนะคะแล้วก็ น้ำยำนะคะที่น้องเขา บอกนะคะน้องเจ้าของเพจเขาบอกน้ำยำ เราตามสูตรที่เขาบอกนะคะ น้ำยำสองช้อนอันนี้แม่ปูจะยำแบบไม่ใส่น้ำปลาร้าก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีก จานหนึ่งจะยำแบบใส่น้ำปลาร้าเนี่ยค่ะน้ำยำสองช้อนนะคะเพื่อนๆน้ำยำสอง น้ำยำสอง นี่ค่ะ น้ำมะนาวน้ำมะนาวแม่ปูใส่สามนะคะเพื่อนๆ น้ำมะนาวสามนะคะ เสร็จแล้วนี่เลยคนให้เข้ากันเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็น หอมเลยนะคะ มีความหอมค่ะ คนให้เข้ากันเลย อืมแล้วก็ได้น้ำยำนะคะน้ำยำข้นๆรอบนี้แม่ปูจะไม่ใส่น้ำปลาร้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเอา นะคะ ใส่นี้หยิบเลยนะคะไข่แดงนะคะ ไข่แดงไข่แดงสี ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกเอบนี่ปลาหมึกนะคะหมูยอ หมูยอใส่เข้าไปค่ะ กุ้งนี่แม่ปูลวกแบบพอพอสะดุ้งนะคะแบบไม่สุกมาก ใส่นะคะลูกชิ้นปลาค่ะลูกชิ้นปลานี่ คนให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อน อืมหอมมาก หอมมากนะคะ นี่ใส่หอม นะคะ ชอบหอมเยอะๆก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ หอมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่นะคะแม่ปูรวมกันแล้วมีทั้ง ผักชีใบเลื่อย นะคะ แล้วก็ต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ นี่ มะเขือ มะเขือเทศ อืม หน้าตา หน้าตาน่าทานมากค่ะ นี่ดู อร่อยไหม แต่แม่ปูไม่ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ ถ้าใคร ทานผงชูรสก็ก็ใส่เพิ่มได้เนาะแม่ปูว่า แต่แม่ปูไม่ได้ใส่นะคะเพื่อน แล้วก็บีบมะนาวลงไปอีกนิดนึง ใส่มะนาวเป็นเนี่ยค่ะอย่างเงี้ย เวลาเราเวลาเราทานมะนาวเป็นชิ้นๆอย่างนี้ ทานคู่กันก็อร่อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ หน้าตาสวยงาม นี่ เดี๋ยวแม่ปูตักใส่จานนะเพื่อนๆ นี่เลย ขอแต่งจานนิดนึง ใส่จานนี้นะคะ เอา นี่มีผักรองจานนิดนึง จานวันนี้ใช้จานนี่จานนะคะ จานลายกุหลาบใส่ไปเลย ผักเครื่องเคียง อ่าผัก เทไปเลยค่ะเพื่อนๆง่ายเห็นไหมคะ ลองลองเพื่อนๆลอง ซื้อ ลองไปทำดูนะคะโอ้ยหอมมาก อันนี้แบบแบบไม่ใส่ปลาร้านะคะ พอดีที่บ้านสามีไม่ทานปลาร้าก็จะทำลองทำสองแบบแบบใส่ปลาร้าแบบนึงแล้วก็ไม่ใส่ปลาร้าแบบนึงนะคะ ขอโอ้ยขอเทแบบนี้เลยแล้วกัน นี่ ว้าว ว้าว ได้แล้วนะคะ น้ำยำ อาฟเตอร์ยำ นะคะ น้ำยำสองช้อนนะคะ ไม่ใส่ปลาร้าเดี๋ยวมาชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แม่ปูขอชิม ขอชิมปลาหมึกกับ หมูยอนะคะเพื่อน น้ำยำตักน้ำยำนิดนึง โอเค นี่เลย อืม อร่อยมากๆค่ะ อร่อยอร่อย อืม อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวรอบนี้แม่ปูก็จะทำนะคะยำแบบใส่น้ำปลาร้าเพราะว่าเมื่อกี้แม่ปูไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆ ก็นี่เลยค่ะพริก ช้อนครึ่งนะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ น้ำยำน้ำยำปรุงรสเนี่ยก็คือสองช้อนนะคะหนึ่งสองนะคะ แล้วก็นี่เลยน้ำปลาร้าถ้าสูตรที่น้องเขาเขียนมาเนี่ยค่ะเขาจะเขียนมีแผ่นเล็กๆอย่างเงี้ยบอกมานะคะเพื่อนน้ำยำครึ่ง น้ำยำสองช้อน น้ำปลาร้าครึ่งช้อนอ่ะแม่ปูใส่น้ำปลาร้าไปนะคะเพื่อนนี่น้ำปลาร้าโอเค คนก่อนนะคะ คนให้เข้ากันนี่ค่ะ ก็จะได้น้ำยำแล้วก็แม่ปูใส่น้ำมะนาว มะนาวสามช้อนนะคะเพื่อนมะนาวสามแล้วก็นี่แม่ปูจะใส่ที่แบบหั่นเป็น หั่นเป็นแว่นๆไว้นะคะ ใส่ใส่ไปคนให้เข้ากันนะคะ ใส่ใส่น้ำปลานิดนึงต้องใส่น้ำปลานิดนึงด้วยนี่ค่ะใส่น้ำปลาประมาณนี้ ลองดูอืมค่ะแม่ปูก็จะใส่กุ้งค่ะเพื่อนกุ้ง กุ้งนี่ลวกพอแบบสะดุ้งน้ำนะคะ ลวกแบบไม่ต้องสุกมาก ปลาหมึกค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ กุ้งปลาหมึก ไข่แดงเค็มค่ะสามฟองแล้วก็หมูยอ อันนี้โอเค หมูยอประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนหมูหน้าตาดีหอมมาก นี่ค่ะอือหือใส่หอมแดงค่ะ บ้านนี้ชอบทานหอมแดงนะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ หอมแดงกูชอบทานหอมแดงใส่ไปเลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศใส่ไป แล้วก็นี่ค่ะ ผักชีต้นหอมใส่โรยไปเลยค่ะก็คนให้เข้ากันค่ะเพื่อนอ๋อนี่หน้าตาดีมาก กลิ่นกลิ่นปลาร้าเขาหอมมากเลยนะคะเพื่อนนี่ดู โอเค อันนี้สำหรับใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็คือน้ำยำสอง น้ำปลาร้าครึ่งหนึ่ง แล้วก็แม่ปูก็ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนอกจากนี้ โอเค มาจัดเทใส่จานกันเลยค่ะ ผักรองเพื่อความสวยงามนิดนึง โอเค นี่เลย นี่นะคะ เทลงไปเลย ปึ๊บ อืม อันนี้คือแบบว่าตามตามสูตรของเขาเลยนะคะ น้ำยำสอง น้ำปลาร้าครึ่ง ครึ่งหนึ่ง ลองดูค่ะ โอเค ลองเอฟแล้วก็ไปยำกันดูนะคะ แต่ถ้ามันไม่ดูดก็คือต้องรอนะคะเพื่อนๆ อย่า อย่าพิมพ์ซ้ำ เอฟ ซ้ำไปอีกก็จะได้แบบเยอะอย่างแม่ปูมาเนี่ย <laughs> โอเค นี่เลย เดี๋ยวลองมาชิมนะคะ นี่ อันนี้แบบนะคะ อันนี้แบบใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเดี๋ยวขอให้ปูชิม ดูหน้าตา น่าทานมาก ขอชิม อืม ไม่มีไข่ ค่ะ ปลาหมึก โอเค โอ้ ตักน้ำ น้ำปลาร้าราดลงไป นี่เลยค่ะ อืม อร่อยเหมือนทานที่ร้านเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะเพื่อน confirm นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไป เอฟ ดูนะคะ มา มาทำยำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ปูฝาก ช่องของแม่ปูด้วยนะคะ กินเที่ยว by แม่ปู อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์แม่ปูด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ แล้วไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย